การมณีค่ะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจนะคะหนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีนะคะจากการตัดสินใจของเราหนึ่งคนสามารถที่จะส่งผ่านความโชคดีไปให้กับคนรอบข้างทั้งบุคคลในครอบครัวแล้วก็ทั้ง เพื่อนร่วมงานอีกมากมายเลยนะคะด้วย ธุรกิจ พอลิน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลยนะคะซึ่งเราได้รับรู้เรื่องราวของธุรกิจนะคะไปแล้วจาก VTR นะคะแล้วก็ได้ รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของธุรกิจและรายได้นะคะซึ่ง พอลิน่าเน็ตเวิร์ก ค่ะก่อตั้งโดยท่าน ประธานเจริญสุขกิจอิทธินะคะซึ่งมีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจและทางด้านสังคม ท่านตั้ง พอลิน่าเน็ตเวิร์ก ธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อ ปณิธานที่ว่าต้องการที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับคนไทยนะคะเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีมีรายได้ทั่วกัน นะคะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะซึ่งยอดเยี่ยมมากๆนะคะและบริหารงานค่ะ พอลิน่าเน็ตเวิร์ก นะคะบริหารงานโดยท่าน MD พิสารกิจอิทธินะคะท่าน บุตรชายคนโตของท่าน ประธานเจริญสุขนะคะ ซึ่งท่าน MD พิสารนะคะท่านก็ ดำเนินธุรกิจนะคะสืบสานปณิธานของคุณพ่อค่ะคือใช้คุณธรรมนำธุรกิจนะคะแล้วก็พยายามที่จะมอบโอกาสดีๆต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่ดีๆนะคะส่งต่อนะคะให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนะคะเรามีสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพแล้วเรามีสำนักงานสาขานะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการบนพื้นที่ 12 ไร่ค่ะที่สุโขทัยนะคะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวนะคะท่านจะได้เห็นว่าตรงนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะคะมีทั้งพื้นที่มีทั้งห้องประชุมรองรับความเจริญเติบโตของธุรกิจของสมาชิกได้มากมายเลยทีเดียวนะคะเรามีโรงงานผลิตสินค้าของเราเองค่ะโดยเฉพาะ Paulina International นี้นะคะเป็นโรงงานแห่งที่3แล้วนะคะของโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะและ เป็น โรงงานนะคะที่ผลิตสินค้าเพื่อ เสิร์ฟนะคะเพื่อเสิร์ฟเพื่อรองรับความเติบโต ป้อนกับ ธุรกิจ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะใหญ่โตมากนะคะแล้วเราก็มีระบบการตลาดนะคะที่ยอดเยี่ยมมากๆที่สามารถที่จะ ให้ ความพิเศษกับสมาชิกนะคะเราลองมาเปรียบเทียบนะคะระบบการตลาด พอลิน่ากับระบบการตลาดทั่วไปนะคะโดยทั่วไปเนี่ยค่ะยังไงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องมีการอุปโภคบริโภคซื้อสินค้ามากินมาใช้อยู่แล้วนะคะสินค้าต่างๆเหล่านั้นเริ่มต้นที่โรงงานผลิตค่ะนะคะ ผู้ผลิต สินค้าออกมาจากโรงงานเนี่ยค่ะจะมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณ 40% นะคะ แต่เวลาเราซื้อสินค้าเราไม่ได้มาซื้อที่โรงงาน ใช่ไหมคะเราต้องผ่านสินค้าเมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะคะทั้งเรื่องของการโฆษณาเรื่องของการค้าส่งการค้าปลีกนะคะตรงนี้ค่ะรวมๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกระบวนการตลาดนะคะเป็นขั้นตอนของการตลาดซึ่งต้องบวกต้นทุนบวกค่าใช้จ่ายมาอีกประมาณ 60% ของราคาสินค้าก็มาบวกมาที่ราคาสินค้าใช่ไหมคะผู้ที่ต้องรับภาระตรงนี้ก็คือผู้บริโภคนะคะซึ่งซื้อสินค้าในราคาเต็มๆ 100% อ้าวแล้ว พอลิน่า เน็ตเวิร์ก เป็นยังไงนะคะ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก ค่ะแทนที่จะให้ผ่านคนกลางต่างๆตามที่เราเคยใช้จ่ายนะคะเปลี่ยนใหม่ค่ะ มีโรงงานผลิตนะคะสินค้าผลิตที่โรงงานเหมือนกันต้นทุนประมาณ 40% ใกล้เคียงกันแต่เมื่อผลิตออกมาแล้วแทนที่จะให้ไปผ่านคนกลางห้างร้านต่างๆนะคะยี่ปั๊วซาปั๊วต่างๆไม่ต้องนะคะพอลิน่าบอกว่าเราทำธุรกิจในระบบการตลาดแบบเครือข่ายค่ะนะคะแล้วค่าการตลาด 60% นะคะแทนที่จะไปผ่านคนกลางก็นำมาให้สมาชิก สมาชิกคือใครสมาชิกคือพวกเราทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเป็นหุ้นส่วนกับพอลิน่านะคะแล้วก็ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ได้โดยตรงไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะและเมื่อเราใช้ดีนะคะเราเปลี่ยนที่ซื้อเราใช้ดีเราบอกต่อนะคะนั่นก็คือการทำธุรกิจแล้วนะคะเป็นการเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับ ง่ายๆอย่างนี้เองเลยนะคะสามารถที่จะสร้าง แผนสร้างรายได้แผนธุรกิจของพอลิน่านะคะสามารถสร้างความเป็นเศรษฐีให้กับพวกเราได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะระบบรายได้ของพอลิน่าค่ะเป็นระบบ Dynamic Multi Generation System นะคะซึ่งเป็นระบบที่สามารถที่กระจายรายได้นะคะได้อย่างทั่วถึงและอย่างยุติธรรมนะคะแผนรายได้มี2ส่วนค่ะมีรายได้ ในแผน A นะคะซึ่งเป็นรายได้รายวันเกิดจากการขยายงานการแนะนำธุรกิจนะคะในลักษณะของการจับคู่ต่างสายงาน1รหัสสามารถสร้างได้3สายงานค่ะนะคะแล้วก็ สร้างรายได้นะคะเป็นลักษณะของการจับคู่คู่ละ500บาทต่อ1รหัสนะคะต่อคู่แล้วในแผน B นะคะเป็นรายได้รายเดือนนะคะรายได้รายเดือนเกิดจากการซื้อกินซื้อใช้และการแนะนำรวมยอดธุรกิจทั้งองค์กรทั้งทีมงานนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างให้เกิดเป็นยอดจำหน่ายสร้างให้เกิดเป็นตำแหน่งต่างๆตำแหน่งดราก้อนตำแหน่ง SD GD DD และ KD แล้วก็ยังเกิดเป็นคะแนนสัมมนาคะแนนท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นคะแนน รายได้รายเดือนอีกด้วยนะคะค่อยๆเข้ามาศึกษานะคะรายได้ตรงนี้นะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะนะคะทั้งหมดค่ะรายได้ทั้งหมดของพอลิน่ารวมได้เป็น8ทางที่เราจะสรุปออกมานะคะมีกำไรขายปลีกมีโบนัสบริหารเครือข่ายมีโบนัสรายเดือนมีโบนัสบริโภคมีโบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุนท่องเที่ยวและโบนัสกองทุนบริหารค่ะนะคะทั้ง8ช่องทางนี้สมาชิกทุกคนสามารถที่จะทำคุณสมบัติแล้วก็สามารถที่จะรับได้ทุกช่องทางเลยนะคะเราทำคุณสมบัติข้อไหนได้เรารับรายได้ตามนั้นไปเลยการมันนี้พิสูจน์มาแล้วทั้ง8ช่องทางเป็นได้จริงนะคะแล้วก็ถ้าทุกท่านทำทุกท่านสามารถทำได้จริงๆเหมือนกันนะคะ การที่เรามีรายได้หลายๆช่องทางแบบนี้นะคะถามว่าการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพอลิน่า ยากไหมไม่ยากเลยนะคะคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกกับพอลิน่านะคะเพียงแต่อายุ15ปีขึ้นไป แล้วก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารเท่านี้เองนะคะเท่านี้เองค่ะอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยส่งทีหลังก็ได้นะคะ เมื่อเรามีคุณสมบัติตามนี้นะคะ ค่าสมัครนะคะ107 บาทเท่านั้นค่ะต่อ1รหัสไม่ได้มากมายนะคะ107 บาทแล้วก็ซื้อสินค้านะคะให้ครบ 1,500 PV 107 บาทเราสมัครเนี่ยเราก็มีชื่อเป็นสมาชิกแล้วนะคะแต่ถ้าเราซื้อสินค้าให้ครบ 1,500 PV เนี่ยเราจะเป็นรหัสสมบูรณ์สามารถรับรายได้จากบริษัทพอลิน่าด้วยนะคะ สินค้า 1,500 PV นั้นเราก็เลือกได้นะคะมากมายหลายหลายรายการเลยนะคะสินค้ามีมากมายนะคะเลือกได้ให้เหมาะกับเราแต่ในวันนี้ค่ะการมณีแนะนำ1ชุดโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะคุ้มค่าจริงๆนะคะก็คือโสมเกาหลีตังกุยพลัส1ขวดแล้วก็พอลิน่าเคดี2ขวดนะคะ รายการโปรโมชั่นชุดนี้นะคะถ้าเราซื้อราคาเต็มๆ 4,900 บาทแต่เราสามารถที่จะสมัครซื้อสินค้าได้ในวันนี้เนี่ยที่ราคา 2,950 บาทเท่านั้นเองนะคะได้สินค้าไป3ชิ้นนะคะถูกมากๆแล้วก็ยังได้ธุรกิจนะคะสำหรับ ทำธุรกิจได้ด้วยนะคะสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะเมื่อเราสมัครแล้วนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ค่ะ500 ถึง 6,000 บาทต่อวันนะคะจากโบนัสขยายเครือข่ายค่ะ ด้วย1รหัสเนี่ยนะคะเท่ากับ 1,500 PV ใช่ไหมคะเมื่อเราสมัครเข้ามาเราจะมีชื่อมีรหัสอยู่กับทางบริษัทแล้วนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแนะนำสิ่งดีๆแนะนำบอกต่อโอกาสดีๆนะคะให้กับบุคคลรอบข้างของเราค่ะเราอาจจะแนะนำ A เข้ามาซื้อสินค้า 1,500 PV ก็ สมบูรณ์1รหัสนะคะนับได้1แต้มค่ะถ้าเราแนะนำ B นะคะอาจจะเป็นญาติของเราซื้อสินค้าอีก 1,500 PV ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีซ้าย1ขวา1นะคะจับได้1คู่รับรายได้500บาทแล้วง่ายๆอย่างนี้เองเลยนะคะของพอลิน่านะคะและเมื่อ A และ B สมัครเข้ามาเขาก็ เป็นสมาชิกนักธุรกิจมีสิทธิ์ที่จะขยายธุรกิจมีสิทธิ์ที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับบุคคลรอบข้างของเขาเช่นกันถ้า A ไปแนะนำเพื่อนมา1คนซื้อสินค้าชุดใหญ่ 6,000 PV เท่ากับ4แต้มเนาะค่ะนะคะ แนะนำญาติมาอีก1คนซื้อสินค้าอีกชุดใหญ่ 6,000 PV แบบนี้นะคะก็เท่ากับว่า A มีซ้าย4แต้มขวา4แต้มจับคู่ได้4คู่รับรายได้ 2,000 บาทค่ะ นะคะคู่ละ500 4คู่ก็คือ 2,000 บาท เราแนะนำ A เข้ามาแล้ว A มีรายได้เขาก็รักเราใช่ไหมคะนะคะแล้วตอนนี้คะแนนของ A ค่ะซ้าย4ขวา4ก็รวมเป็น8นะคะคะแนนส่งขึ้นมาถึงเราด้วยซึ่งเป็นผู้แนะนำนะคะแต่รายได้ยังไม่เกิดนะคะเพราะรายได้ เกิดจาก การจับคู่ต่างสายนะคะการจับคู่ต่างสายตอนนี้เนี่ยคะแนน8แต้มนี้เป็นของสาย A นะคะเราก็มาดูในฝั่ง B ค่ะนะคะ B ก็มีเพื่อนเหมือนกันมีญาติเหมือนกันเขาสามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติเข้ามานะคะซื้อสินค้า คนละถ้าเราสมมุติว่าซื้อคนละชุดใหญ่ 6,000 PV ก็คือเท่ากับ ฝั่งละ4แต้มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ B ก็เท่ากับมีซ้าย4ขวา4จับได้4คู่มีรายได้ 2,000 บาท นะคะและคะแนนของ B ค่ะซ้าย4ขวา4รวมเป็น8ก็ส่งขึ้นมาข้างบนก็คือเรานะคะเรามีคะแนนในฝั่ง A รออยู่แล้ว8แต้มนะคะเมื่อฝั่ง B มาอีก8แต้มก็เท่ากับจับได้8คู่ค่ะวันนี้นะคะคะแนน8แต้มหรือ 12,000 PV ในฝั่ง A นะคะ8แต้มในฝั่ง B จับคู่กันนะคะได้8คู่คู่ละ500รวมเป็นเงิน 4,000 บาท นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีรายได้ 4,000 บาทค่ะ นะคะและนะคะตอนนี้เรามีสมาชิกมากขึ้นในทีมงานนะคะเรามีทีมงานที่ต่างคนต่างต้องการที่จะขยายงานสามารถที่จะขยายธุรกิจขยายโอกาสออกไปนะคะทีมงานทุกคนสามารถที่จะแนะนำบอกต่อทั้ง ผลิตภัณฑ์และก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อธุรกิจนะคะแนะนำรายได้ให้กับคนรอบตัวของเขาถ้าในฝั่ง A ไปแนะนำนะคะและมี คะแนนเข้ามานะคะวันละ 12,000 PV หรือวันละ 8 แต้มขึ้นไปฝั่ง B นะคะ ต่างคนต่างแนะนำออกไปมีคะแนนเข้ามา 12,000 PV หรือ 8 แต้มนะคะก็เท่ากับว่าเรามีซ้าย 8 ขวา 8 ทุกวันนะคะก็สามารถรับรายได้ทุกวันค่ะวันละ 4,000 บาทนะคะเดือนหนึ่ง30 วันก็คือ 120,000 บาทค่ะ จากการเริ่มต้นนะคะที่บอกว่าสมัคร 2,950 บาทค่ะถ้าเราไปแนะนำ2สายงานนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันจนแต่ละสายเติบโตนะคะมีคะแนนเข้ามาวันละ 8 แต้มนะคะก็เท่ากับเราจะมีรายได้ทุกวันวันละ 4,000 4,000 นะคะและ ไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่การมณีบอกไปแล้วนะคะว่าธุรกิจพอลิน่าค่ะนะคะ1รหัสเราสามารถแนะนำได้3สายงานนะคะเราเป็นระบบไตนารีสร้างได้3สายนะคะ เพราะนั้นเมื่อเราแนะนำไว้แล้ว2สายเราก็ยังสามารถที่จะแนะนำเพิ่มในสายที่3ถ้าเราไปแนะนำ C เข้ามาค่ะแล้วทำงานกับ C นะคะขยายงานออกไปให้ มีคะแนนเข้ามานะคะวันละ 12,000 PV หรือวันละ8แต้มแบบนี้เท่ากับว่าเรามี3สายงาน8 8 8นะคะ8 3 24แบ่งครึ่งจับคู่ก็คือได้12คู่นะคะถ้า12คู่คู่ละ500เราก็จะมีรายได้ที่วันละ 6,000 บาทค่ะ ถ้ามาแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันก็คือเราจะมีรายได้วันละ 6,000 6,000 6,000 นะคะ30 วันค่ะ1เดือนเราก็จะมีรายได้ 180,000 บาทค่ะ 1 รหัส 2,950 บาทที่เราลงทุนไปนะคะเราสามารถที่จะขยายธุรกิจสร้างรายได้สูงสุดถึงวันละ 6,000 เดือนละ 180,000 บาทค่ะ คุ้มไหมคะ เกินคุ้มอีกใช่ไหมคะ แต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้มากกว่านี้ทำรายได้ได้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่า1ชื่อของเรานะคะสามารถสมัครได้ถึง4ธุรกิจค่ะเราเรียกว่าการสมัครแบบ VIP นะคะสมัครทำธุรกิจ4รหัสหรือ4ธุรกิจสร้างรายได้ได้ถึงวันละ 24,000 เดือนละ 720,000 บาทนะคะจากการทำสมัครสมาชิกด้วยการซื้อสินค้าชุดใหญ่ 6,000 PV ก็คือซื้อรหัสธรรมดา4ชุดนั่นเองนะคะจากที่เราได้เห็นนะคะว่าสินค้านะคะในชุดแรก 2,950 บาทนะคะถ้าเราสมัคร VIP ก็คือซื้อ4ชุดถ้าซื้อชุดนี้ชุดเดียวเลยก็ได้นะคะหรือจะเลือกอย่างอื่นก็ได้ถ้าสมมุติเราซื้อชุดนี้ 2,954 ชุดเราจะได้นะคะสินค้าก็คือโสมโก4ขวดพอลิน่าเคดี8ขวดด้วยการจ่ายเงินเพียง 11,800 บาทได้สินค้ามามากมายเลยนะคะพร้อมที่จะดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็พร้อมที่จะทำธุรกิจด้วยนะคะ และนะคะเมื่อเราสมัครทำธุรกิจแบบ VIP นะคะเราจะมีผังธุรกิจนะคะก็คือมีรหัสถึง4รหัส 01 02 03 และ 04 นะคะ1รหัสสร้างได้3สายงานใช่ไหมคะ1รหัสสร้างได้3สายงานเพราะนั้น 01 ของเรานะคะก็มี 02 03 04 ครบแล้ว3สายนะคะเราก็สามารถที่จะมาขยายสายงานใน 02 ได้3สาย 03 ได้3สาย 04 ได้3สายรวมแล้วเป็น9สายงานนะคะถ้า แต่ละสายงานทำธุรกิจนะคะเติบโต มีรหัสเข้ามา วันละ8แต้ม8แต้มนะคะ02มา888 03มา888 04มา888เต็มแม็กแบบนี้ก็แปลว่าทุกรหัสนะคะจะมีรายได้ที่สูงสุดคือ 6,000 บาทต่อวันนะคะ01ก็ได้วันละ 6,000 02 วันละ 6,000 03 วันละ 6,000 04 ก็วันละ 6,000 รวมแล้วนะคะเท่ากับเรามีรายได้รหัสละ 6,000 รวม4รหัสก็คือ 24,000 บาทต่อวันค่ะถ้ามาแบบนี้เต็มๆทุกวันนะคะ30 วันก็แปลว่าเราจะมีรายได้ถึง 720,000 บาทต่อเดือนค่ะนะคะไม่ได้กำหนดเลยค่ะว่าจะใช้เวลามากหรือน้อยเท่าไหร่นะคะ ทำได้แค่ไหนรับเท่านั้นนะคะยิ่งทำได้มากก็รับมากทำได้สูงสุดก็รับไปสูงสุดค่ะที่วันละ 24,000 เดือนละ 720,000 บาท ฟังแล้วนะคะ แนะนำต่อไปแล้วก็มีรายได้มากมากแบบนี้นะคะหลายๆท่านนะคะอาจจะกำลังนึกระแวงการมณีเคยนึกนะคะว่า เอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบลูกโซ่ไหมนะคะมันเป็นการระดมทุนที่เราเคยได้ยินข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวทีวีไหมนะคะ คนมาก่อนได้เปรียบไหม การมณีเคยนึกแบบนี้นะคะพอมาดูแล้วไม่ใช่เลยค่ะธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจที่ยุติธรรมแซงกันได้แล้วยังมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดด้วยซ้ำนะคะถ้านะคะลองดูตัวอย่างตรงนี้นะคะถ้า A สมัครก่อนคนอื่นเลยนะคะแล้ว A มาแนะนำก พอกสมัครแล้วก็มาแนะนำขอ1คนนะคะแล้วก็มาแนะนำเราอีก1คน เราฟังวันนี้เราคิดว่าดีนะคะเราคิดว่าเป็นไปได้นะคะสมมุติว่าเราสมัครทำธุรกิจ3รหัส3ธุรกิจแบบนี้นะคะแล้วก็ไปขยายสายงานที่02 2สาย03 2สายรวมเป็น4สายงานนี่เราสมมุติแค่น้อยๆยังไม่ต้อง เต็มพิกัดนะคะถ้าแค่นี้เนี่ยค่ะเราจะมีรายได้นะคะเมื่อทุกสายงานเติบโตเนี่ยเราจะมีรายได้ที่รหัสละ 4,000 บาทถึง3รหัสก็คือ 12,000 บาทต่อวัน 360,000 บาทต่อเดือนค่ะ คนที่รับรายได้นี้ก็คือเรานะคะเพราะเราเป็นคนทำเราจะเป็นคนได้ คนที่แนะนำเรามาค่ะก เขาก็ได้ในส่วนของเขานะคะก็คือ แนะนำขอ1คนแนะนำก1คนขอโทษค่ะแนะนำขอ1คนแนะนำเรา1คนกจะมีรายได้1คู่รับได้500บาทค่ะ ส่วน A ค่ะถ้ามาก่อนเลยแต่ไม่ได้แนะนำใครเพิ่มนะคะ A ก็จะไม่มีรายได้ในแผน A ค่ะรายได้จากการขยายสายงานนะคะ A จะไม่มีรายได้ตรงส่วนนี้นะคะ เพราะนั้นสังเกตไหมคะว่า ไม่ได้สำคัญหรอกว่าใครมาก่อนหรือมาหลังนะคะแต่สำคัญที่ว่าใครทำผลงานอย่างไรก็รับรายได้ตามนั้นนะคะมาทีหลังแต่ทำมากกว่าก็สามารถที่จะแซงนะคะมีรายได้มีตำแหน่งแซงคนที่มาก่อนได้ด้วยดีไหมคะนะคะยุติธรรมมากๆเลยนะคะและนอกจากความยุติธรรมแล้วนะคะธุรกิจนี้ยังเป็น มรดกตกทอดค่ะมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยเป็นยังไงนะคะเราทำธุรกิจไว้นะคะเมื่อธุรกิจของเราเติบโตนะคะมีรายได้เข้ามานะคะ แล้ว วันหนึ่งที่เราไม่อยู่นะคะอาจจะลืมหายใจ <laughs> ขึ้นมาวันไหนก็แล้วแต่นะคะ ธุรกิจของเราไม่ได้หายไปไหนค่ะเพราะทีมงานที่เราสร้างไว้นะคะต่างคนต่างก็มีรายได้ของตัวเองเขาก็ยังคงต้องทำธุรกิจของเขาอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเขาทำธุรกิจรายได้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะถึงแม้ว่าเราไม่อยู่นะคะผู้ที่เรามอบ ธุรกิจไว้นะคะในใบสมัครเนี่ยเราสามารถระบุไว้ได้เลยค่ะว่าจะมอบมรดกธุรกิจนี้ให้กับใครคนที่เรารักคนที่เราห่วงคนที่อยู่ข้างหลังเราสามารถที่จะรับรายได้ทางธุรกิจต่อเนื่องจากเราได้เลยนะคะ และถ้าเขาเห็นดีเขาสามารถที่จะมาสานต่อธุรกิจจากเราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะสามารถที่จะมาขยายต่อเนื่องนะคะเราสร้างไว้เดือนละ 50,000 เดือนละ 100,000 เขาก็สามารถที่จะมาขยายเป็น 300,000 เป็น 500,000 เป็น 720,000 ต่อจากที่เราทำได้เลยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ดีไหมคะนะคะนี่คือความมั่นคงที่เราสามารถที่จะส่งมอบให้กับบุคคลข้างหลังได้นะคะเพราะเป็นธุรกิจของเราเองค่ะสำคัญมากๆนะคะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเราเองด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยด้วยนอกจากนี้ยังเป็นธุรกิจที่อิสระได้ด้วยนะคะจากตัวเรานะคะที่ได้รับการแนะนำธุรกิจจากผู้แนะนำเราก็สามารถที่จะไป แนะนำนะคะขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับคนที่เรารักให้กับคนรอบข้างของเรานะคะเราปรารถนาดีกับใครเราก็นำสิ่งดีๆไปส่งมอบส่งต่อโอกาสดีๆให้กับเขานะคะถ้าเราแนะนำกนะคะแนะนำขอเข้ามากเขาก็สามารถที่จะไปขยายธุรกิจต่อเช่นกันนะคะต่างคนต่างขยายงานเติบโตออกไปเต็มที่นะคะต่างคนต่างก็มีรายได้ค่ะถ้าทุกคนต่างขยายเติบโตออกไปนะคะเราเองก็มีรายได้วันละ 4,000 เดือนละ 120,000 กก็มีรายได้วันละ 4,000 เดือนละ 120,000 ขอก็มีรายได้วันละ 4,000 เดือนละ 120,000 นะคะ เป็นธุรกิจที่ส่งต่อความรวยกระจายความรวยกระจายโอกาสดีไหมคะนะคะเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะไม่ว่าอยากจะทำธุรกิจนะคะแบบ1รหัสลงทุนแค่ 2,950 บาทก็สามารถสร้างรายได้ที่วันละ 6,000 เดือนละ 180,000 หรือจะเลือกทำเป็นธุรกิจใหญ่แบบ VIP 4 รหัสนะคะก็ลงทุนแค่ 11,800 บาทค่ะสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ 24,000 เดือนละ 720,000 ถ้าแนะนำได้ VIP ไปเลยค่ะทุกท่านนะคะยังไงก็ต้องทำเหมือนกันนะคะทำงานเหมือนกันแต่ว่ามีโอกาสที่จะสร้างรายได้สร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากกว่ากันนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะวันนี้ท่านรับโอกาสดีๆตรงนี้แล้วถ้าท่านกำลังพะวงอยู่นะคะกำลังลังเลอยู่ลองมาดูผลของการตัดสินใจนะคะถ้ารับโอกาสแล้วไม่ตัดสินใจทำท่านอาจจะต้องเสียญาติเสียเพื่อนเสียคนรู้จักด้วยซ้ำนะคะเพราะอะไร ท่านไม่ทำก็ต้องมีคนอื่นที่เขาทำถูกไหมคะอย่างน้อยการมณีนั่งอยู่ตรงนี้การมณีทำแน่นะคะคนอื่นที่ทำธุรกิจมีโอกาสที่จะไปรู้จักญาติของท่านสักคนหนึ่งเพื่อนของท่านสักคนหนึ่งแล้วก็คนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งถ้าเขาแนะนำญาติแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักของท่านเข้ามาอย่างละแค่1คนแล้วก็ทำธุรกิจกับ3คนนี้นะคะจนเติบโตนะคะมา888แบบนี้นะคะคนอื่นคนนั้นเขาสามารถที่จะสร้างรายได้วันละ 6,000 เดือนละ 180,000 บาทค่ะ ถ้าวันนี้ เราตัดสินใจนะคะ ลงมือทำแล้วก็แนะนำญาติของเราแนะนำเพื่อนของเราแนะนำคนรู้จักของเรา เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็ทำงานร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกัน เมื่อธุรกิจเติบโต วันละ 6,000 เดือนละ 180,000 บาทนี้เป็นของเราดีกว่าไหมคะนะคะไม่ต้องเสียโอกาสไม่ต้องเสียญาติไม่ต้องเสียเพื่อนไม่ต้องเสียคนรู้จักให้กับคนอื่นนะคะวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะมีทางเลือกได้3โอกาสนะคะอาจจะเริ่มต้นสมัครเข้ามาเพื่อใช้สินค้าราคาทุนก็ได้นะคะสินค้าดีมีคุณภาพทั้งในกลุ่ม สินค้าสุขภาพแล้วก็โสมแดงในกลุ่มของการเกษตรนะคะ ใครใช้ก็ประทับใจนะคะ สินค้าสุขภาพก็ช่วยให้สุขภาพดีโสมแดงก็ช่วยให้มีรายได้ดีลดต้นทุนการผลิตนะคะ หรือนะคะสมัครเพื่อทำเป็นอาชีพเสริมมีรายได้ประจำอยู่แล้วนะคะมีเงินเข้าอยู่แล้ว กระเป๋าหนึ่งนะคะอาจจะเป็น งานประจำนะคะอาจจะเป็นการค้าการขายหรือบางท่านอาจจะทำการเกษตรอยู่ถ้าจะมีรายได้จากพอลิน่าเข้ามาอีกสักกระเป๋าหนึ่งก็คงไม่น่าเกลียดใช่ไหมคะหรือท่านหลายๆท่านอาจจะตัดสินใจเหมือนการมณีค่ะสมัครทำเป็นธุรกิจไปเลยค่ะในเมื่อเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นธุรกิจได้มันเป็นความมั่นคงได้มันเป็นอนาคตของครอบครัวได้เราก็สามารถทำให้เป็นธุรกิจใหญ่ทำให้เป็นอาชีพได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะคะธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กก็เป็นโอกาสดีๆที่ทำได้เลยสำหรับทุกๆท่านนะคะ